สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะจ๊ะชาว YouTube นะคะ หรือว่าช่องทางต่างๆนะคะ วันนี้น้องเฟิร์นนะคะ มานะคะ แนะนำนะคะในส่วนของ Vios นะคะ ใครที่กำลังตามหานะคะ Vios อยู่นะคะ วันนี้พาปีใหม่มาให้แล้วนะจ๊ะ ใครที่กำลังตามหาปีใหม่ไม่หลักหมื่นนะคะ ตามหา Vios นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินคันนี้เลยนะคะ เป็นในส่วนของปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์สี่หมื่นโลนะจ๊ะแม่นะคะ เป็นเครื่องพันห้าตัวมิดตัวรองท็อปเลยทีเดียวนะคะ มาในโฉมหน้านะคะ สภาพเดิมโรงงานนะคะ สภาพใหม่กริบเลยนะคะ กระจังหน้าสีดำนะคะ ตัวรถสีบรอนซ์นะคะ สวยลงตัวมากนะคะ ตัวสีรถนะคะ เป็นสีบรอนซ์เดิมโรงงานนะคะพี่นะคะ มาในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ตกแต่งไฟ daylight นะคะ ดวงไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ได้ปี สองพันยี่สิบสอง บอกเลยว่าคุ้มมาก คุ้มค่า คุ้มราคาสุดๆเลยสำหรับตัวนี้นะจ๊ะ และก็นะคะในส่วนของโฉมหน้านะคะ เป็น Minor Change มาแล้วนะจ๊ะสำหรับตัวนี้นะ อ่า ในส่วนของตัวยางนะคะ ปรุงแต่งให้ใหม่ทั้งสี่ล้อนะคะ เปลี่ยนยางให้ใหม่เลยนะคะ คันนี้นะคะจะได้ในส่วนของล้อแม็กอลลอยเดิมๆจากโรงงานนะคะ กระจังหน้าสีดำนะคะ สภาพดูดีมากแม่นะคะ โลโก้โครเมียมไม่มีสนิมนะคะ นี่นะคะ สวยเดิมรอบคันนะจ๊ะแม่นะคะ สีสวยสดนะ ใครอยากได้นะคะ Vios ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ จัดคันนี้ได้เลยนะคะ เรียกได้ว่า เอาใจสายแบบว่ามองหารถปีใหม่ๆนะคะ Vios บอกเลยว่าเป็นรถที่ขึ้นชื่อนะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ เป็นที่ยอดนิยมจากรุ่นสู่รุ่นอยู่แล้วนะจ๊ะ Vios นะ อ่า รุ่นนี้ก็มีไฟเลี้ยวติดกระจกมองข้างมาให้นะจ๊ะ สภาพสีสวยเดิมรอบคันนะคะ เบ้ามือจับนะคะ เป็นสีตัวเดียวกับตัวรถนะคะ กระจกติดฟิล์มบล็อกแสงให้เลี้ยวอย่างดีนะคะ กระจกติดฟิล์มบล็อกแสงให้เหลวอย่างดีนะจ๊ะแม่จ๋าเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างนะคะ มาดูโครงสร้างกันหน่อยนะคะ ของเรารับประกันเลยว่าโครงสร้างเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รถของเราไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ก่อนจะไปดูออปชั่นและในส่วนของตัวเบาะภายในนะคะ น้องเฟิร์นขออนุญาตนะคะ พามาดูในส่วนของตัวรายละเอียดโครงสร้างกันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ ฝั่งซ้ายมือข้างๆคนขับนะคะ มาพร้อมกับสภาพสีนะคะ จะเป็นตัวหนังนะคะ นี่เป็นสีดำ สภาพสีดำแบบมีความเข้มนะคะ ทันสมัย มีความใหม่นะคะ ไม่มีร่องรอยการขูดขีดเลยนะคะ นี่สภาพใหม่กริบเลยนะคะสำหรับ Vios คันนี้นะจ๊ะ เขามีความเพิ่มลูกเล่นนะคะ เป็นสีโอรสนะคะ เรียกได้ว่ามีความหรูหรา luxury นะคะ ใครที่สนใจนะคะ Vios นะคะ น้องเฟิร์นจัดมาให้แล้วนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะจ๊ะ โครงสร้างเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ โครงสร้างเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แม็กองแม็กอาร์ตนะคะ ไม่มีสูญหายนะคะ ตัวยางไม่ซีดไม่เซียวนะคะพี่นะคะ เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ แผ่นเพจนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ นี่รายละเอียดเชื่อมต่อต่างๆ หัวนงหัวน็อตนะคะ ไม่ได้สูญหายตายจากไปไหนนะคะ ไม่สูญหายตายจากไปไหนนะพี่นะ โครงสร้างเดิมแท้ทุกคันเลยนะคะ นี่ทั้งคันนะคะ สวยเกรด เอ พรีเมียมแน่นอนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต ดึงหัวใจหลักของรถมือสองให้ดูกันหน่อยนะคะสำหรับใครที่ อ่า ดูรถไม่ถนัดนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะไปดูรถที่ไหนนะคะ อยากให้เปิดดูนะคะ ในส่วนของเม็ดอาร์คตรงนี้หน่อยนะคะ นี่ สวยเรียงครบทุกจุดเลยแม่นะคะ สวยเรียงครบทุกจุดเลยของเรานะคะ รับประกันโครงสร้างเทส ทุกคันนะคะ รถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ เลขไมล์แท้ทุกคันแน่นอนนะจ๊ะ อยากได้ความเดิมๆนะคะ ความสวยนะคะ มาหาที่เราได้เลยนะคะ รถไม่สวยเราไม่ขายแน่นอนนะคะ รถไม่สวยเราไม่ขายแน่นอนนะจ๊ะแม่จ๋านะคะ รถสวยแล้วบริการดีเยี่ยมนะคะ ต้องที่เสรีไทยเลยนะคะพี่ รถสวยบริการดีเยี่ยมต้องที่เสรีไทยเลยนะคะ รถไม่สวยเราไม่ขายนะจ๊ะ รถไม่สวยเราไม่ขายแน่นอนนะจ๊ะ อ่า นะคะ ด้านหลังนะคะ ก็มาพร้อมกับนะคะ แผงประตูนะคะ ด้านหลังทางซ้ายมือนะคะ มาพร้อมสีดำสีโอรสนะคะ ตัวยางนะคะ ไม่ซีดไม่เสียวยังตึงยังเป๊ะนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนถอดมาอย่างแน่นอนนะคะ โครงสร้างแท้จากเดิมๆโรงงานเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆโรงงานนะคะ และก็ในส่วนของอ่าระบบความปลอดภัยนะคะ ที่ล็อกเด็กนะคะ ก็มีให้นะคะนี่ ล็อกดงล็อกเด็กมีให้ครบเลยนะคะ โครงทรงโครงสร้างนะคะ ของเดิมของแท้โรงงานนะคะ เม็ดอาร์คจุด mark แต้มสีก็ยังอยู่นะจ๊ะ จุด mark แต้มสีก็ยังอยู่นะจ๊ะพี่นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดึงนะคะ ในส่วนของโครงสร้างกันหน่อยนะคะ ดึงโครงสร้างเม็ดอาร์คกันหน่อยนะจ๊ะแม่นี่ ด้านหลังนี้บอกเลยว่าใหม่มากนะคะ นี่โอ้โห ดึงแทบไม่ออกเลยนะคะ เรียกได้ว่า คือมีความใหม่เดิมๆโรงงานเลยอะแม่จ๋านะคะ นี่ เรียงสวยมากนะคะพี่สวยกว่าน้องเฟิร์นก็ต้องเป็นรถคันนี้แล้วนะคะ สภาพสวยมากเลยนะคะ โครงสร้างเดิมแท้เต็มจำนวนนะคะ แล้วก็ดอกยางนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่ล้อนะจ๊ะ ลื่น ดอกยางยังตื้ออ่ายังยังลึกมากนะคะพี่นี่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่ล้อเลย ล้อแม็กอลลอยเดิมๆจาก Toyota เลยนะคะ จากศูนย์เลยนะคะ ใครอยากได้นะคะ ในส่วนของ Vios ปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันหน่อยนะคะสำหรับด้านหลังมีอะไรมาให้คุณลูกค้าได้ดูกันบ้างนะคะ มีในส่วนของนี่กล้องมองหลังให้นะคะคันนี้จะเป็น หนึ่งจุดห้า มิตรนะคะ หนึ่งจุดห้า มิตรนะคะเขาจะมีในส่วนของกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยนะจ๊ะกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะจ๊ะออกไปแล้วใช้งานได้เลยนะคะ ออกไปแล้วใช้งานได้เลยนะคะ ใครจะพาไปวิ่งขับแกร็บนะคะ ขับแท็กซี่นะคะ หรือว่าจะวิ่งในส่วนของรถทำงานนะคะ ก็ย่อมได้เหมือนกันนะคะสำหรับ Vios นะคะ เป็นรถที่ได้รับความยอดนิยมนะคะ ใช้งานได้ร้อยแปดประการนะคะ ใช้งานได้ร้อยแปดประการแน่นอนนะคะสำหรับ Vios นะคะ อืม มาดูห้องเก็บสัมภาระหน่อยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะจ๊ะ นี่สะอาดสะอ้านเลยทีเดียวนะคะแผ่นการแผ่นรองต่างๆนะคะ พี่นี่สภาพใหม่มากนะคะ ของแท้ของเดิมจากโรงงานเลยนะคะสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะ ตัวอ่าพลาสติกต่างๆนะ สภาพใหม่กริบนะคะ ฝากระโปรงหลังนะคะ ไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดมานะจ๊ะหัวนงหัวนดไม่มีรอยขยับเลยนะคะแผ่นกันความร้อนใหม่กริบนะคะ สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ นี่ รายละเอียดโครงสร้างต่างๆนะคะ ตัวไฟนะคะใสใสกลิ้งเลยนะคะ โครเมียมนะคะ ไม่มีรอยตำหนิไม่มีรอยสนิมแต่อย่างใดนะคะคันนี้บอกเลยว่ารถแค่สองปีกว่าๆนะคะ ใหม่มากนะคะ ออกห้างป้ายแดงบอกเลยว่ารวมผ่อนแล้วเกือบล้านนะคะ ซื้อกับน้องเฟิร์นวันนี้บอกเลยว่า ขายเพียงสี่แสนกว่าเท่านั้นนะคะสี่แสนนิดๆนะคะ ปีสองพันยี่สิบสอง นี่ด้านล่างนะคะ ก็จะมีนะคะในส่วนของ ล้ออะไหล่ล้อสเปรย์ให้นะคะ นี่สภาพใหม่กริบเลยไม่เคยใช้งานนะคะ เครื่องมืออาลงอะไหล่นะคะ จัดมาให้ครบเลยนะคะ ตัวทรงตัวซีลต่างๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการใช้งานนะจ๊ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันหน่อยนะคะสำหรับภายในนะคะ นี่นะคะ เริ่มจากแผงประตูนะคะ ฝั่งคนขับด้านหลังเลยนะคะ เรียกได้ว่า ระบบความปลอดภัยก็มีมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ในส่วนของตัวอ่า ล็อกเด็กนะคะ นี่มีสัญลักษณ์อยู่แล้วนะคะ เป็นตัวเด็กนะคะ นี่ จุด mark เต็มสีเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะคะ รอยคันถอดไม่มีนะคะพี่นี่สภาพยางใหม่ทั้งสี่โลนะคะ นี่แผงประตูนะคะ สภาพใหม่กริบนะคะ ตัวยงตัวยางไม่มีซีดไม่มีเซียวนะคะ รายละเอียดโครงสร้างนะคะ ของแท้ของเดิมจากโรงงานนะจ๊ะ ดึงเม็ดอาร์คให้ดูหน่อยสำหรับตัวเม็ดอาร์คนะคะนี่ เรียงสวยมากนะคะพี่เรียงสวยกลมครบทุกจุดเลยนะคะสำหรับเม็ดอาร์คนะคะรับประกันเลยว่าโครงสร้างเดิมแท้ ทั้งคันนะคะพี่นะ รถไม่สวยเราไม่ขายแน่นอนนะคะอยากได้รถสวยรถดีรถมีคุณภาพนะคะต้องที่เราเลยนะคะพี่อยากได้รถสวยรถดีรถมีคุณภาพนะคะต้องมาหาน้องเฟิร์นเลยนะคะพี่จ๋ารถไม่สวยน้องเฟิร์นไม่ขายนะคะอายคนรอบเรานะคะรถไม่สวยเราไม่เอามาขายแน่นอนนะคะอ่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะในส่วนของเบาะภายในกันหน่อยนะคะ ห้องผู้โดยสารแถวด้านหลังนะคะก็มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะคะที่มีความทรงสปอร์ตและสะอาดสะอ้านมากนะคะใหม่กริบเลยไม่มีร่องรอยการขูดการขีดเลยนะคะ กว้างขวางพอตัวเลยนะคะสายบงสาย belt สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ จะบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวลูกค้าจะพูดว่า spoil ไปนะคะบอกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ได้ไหมนะคะบอกเลยว่าใหม่มากนะคะ ระบบความอ่าอำนวยความสะดวกนะคะมีที่วางแก้วน้ำได้นะคะนี่นะคะกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะนั่งกันได้ สามถึงสี่ คนเลยนะคะสำหรับด้านหลังนะจ๊ะ โครงสร้างต่างๆนะคะเดิมแท้ทั้งคันนะจ๊ะ อ่า เดี๋ยวเราเปิดมาดูออปชั่นฝั่งคนขับกันบ้างนะคะสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะจ๊ะเริ่มจากแผงประตูฝั่งคนขับเลยนะคะมาพร้อมกับสีโอรสนะคะที่มีความ อ่าตกแต่งมาให้เข้ากันนะคะกลมกลืนมากๆนะคะมีความหรูหราดูดีนะคะแมทอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะจ๊ะ ไม่หายไม่สาบสูญไปไหนแน่นอนนะคะตัวยงตัวอย่างไม่มีซีดไม่มีเสียวนะคะกระจกปรับออโต้นะคะนั่งคนขับสามารถวางแก้วน้ำได้นะคะฝั่งข้างคนขับก็สามารถวางแก้วน้ำได้ทั้งสองฝั่งเลยนะจ๊ะนี่ สภาพออปชั่นสภาพอ่า มอเตอร์ต่างๆนะคะยังใหม่อยู่เลยนะคะ อ่าด้านหน้านะคะก็มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะคะที่มีความเย็บตะเข็บสีขาวมาให้นะคะมีความกลมกลืนมีความตัดกันลงตัวเลยนะคะสะอาดสะอ้านใหม่กริบนะคะเบรกมือจับนะคะสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะฐานเกียร์ เก้าสิบเก้าจุดห้า บวกๆเลยนะคะแอร์ปรับออโต้นะคะหน้าจอสัมผัสนะคะจากโรงงานจากศูนย์ Toyota เลยนะคะนี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะจ๊ะควบคุมเครื่องเสียงได้แล้วนะคะสำหรับ Vios นะคะปี สองพันยี่สิบสอง นะจ๊ะ นี่ สวยๆใหม่ๆเลยนะคะสภาพสวยกริบเลยนะคะใครอยากได้ในส่วนของ Vios นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะคะเรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลยนะคะ เพดงเพดานไม่มีรอยยันรอยเจิมนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูอ่า ในส่วนของตัวกระจกนะคะ ก็มีมาให้นะคะ แล้วก็คอนโซลนะคะ คอนโซลหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ สะอาดสะอ้านเลยทีเดียวนะจ๊ะ อ่า เดี๋ยวเรามาย้ำสเปคคันนี้ให้ฟังกันอีกสักหนึ่งรอบนะจ๊ะ Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า มิตรนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ สี่หมื่นห้าพัน โลนะคะ เลขไมล์ สี่หมื่นห้าพัน โลนะคะ ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ค่างวดแค่ เจ็ดพัน บาทนะจ๊ะ ค่างวดน้องแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ท่านใดที่อยากจะได้นะคะ ในส่วนของ Vios ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ น้องเฟิร์นจัดมาให้แล้วนะคะ เรียกได้ว่านะคะ เอาใจใครที่อยากจะเล่นรถปีใหม่ๆเนาะ Vios ปีใหม่นะคะ บอกเลยว่านานๆจะเข้ามานะคะ นานทีปีหนเลยนะคะ ปกติจะเข้ามาใหม่สุดก็ปี สิบเก้า นะคะ ใหม่สุดก็ปี สิบเก้า แต่ปี ยี่สิบสอง ก็คือเป็นใหม่ล่าสุดเลยนะคะสำหรับรถมือสองเนาะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นแค่ ศูนย์ บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะจ๊ะ ใครอยากได้รถสวยคุณภาพเกรด A นะคะ รีบมาจัดรีบมาจองกันได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ทางช่องทาง YouTube นะคะ พี่ๆแฟนเพจทั้งหลายนะคะ ก็ใครที่เอ็นดูน้องเฟิร์นนะคะ ชื่นชอบนะคะ น้องเฟิร์นฝากกดกดไลค์คลิปนี้นะคะ แล้วก็กดคอมเมนต์มาได้นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดติดตามนะคะ กดคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ สามารถยกหูสายด่วนหาน้องเฟิร์นได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ สอง หก แปด แปด นะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ สอง หก แปด แปด นะคะ สามารถแอดไลน์เบอร์นี้มาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า ปรึกษาก่อนได้ พูดคุยก่อนได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ ปรึกษาพูดคุยสอบถามได้นะคะ ของเราออกให้ อนุมัติไวนะคะ อยู่ที่ไหนก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะจ๊ะ นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดนะคะ น้องเฟิร์นต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจแล้วนะคะ อย่าลืมโทรกันเข้ามานะคะ บ๊ายบายค่ะ